ไปนี่เหรอ
ใช่ตรงไปตันเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเสี่ยง
ไปเอาของเดิม เราไม่ใช่คนแถวนี้
นั่นดิ
ออกซอยไหนซอยเดิมแล้วก็ได้ย้อนกลับไปคืน อืม อ่ะไปได้เราจอดยังไง อืม
มันต้องมอเตอร์ไซค์แสดงว่าคนนี้ก็ไม่รู้คือกัน
อาจจะ โอ้สายตาลง
เนี่ยยังเป็นบ้านคงบ้านโบราณไว้อยู่นะนี่นะ คงสภาพหลังต่ำๆ
แต่ทีนี้เราต้องวิ่งเพราะว่า มันมีไหน ใช่ไหม
เขาบอกว่าให้เราออกตรงที่ว่ากินข้าวกันนั่นน่ะ
ก็ใช่
หรือไม่ก็ออกรูเดิมก็ได้
มันจะออกรูไหนไม่ได้เพราะว่ามันมีไหนไงมันจะออกได้รูที่ว่าเรากินข้าวใช่แต่เราจำไม่ได้เราไม่รู้เลยว่ารูไหนที่เรากินข้าว
ก็ออกรูเดิมนั่นแหละถ้างั้นง่ายดี รูเดิมก็ออกได้ จำรูเดิมได้ไหมล่ะ
น่าจะได้
ออกรูเดิมที่ผู้หญิงคนนั้นจอดรถอยู่อะมอไซค์
ถึงว่า ซ้ายมือเนี่ย
นี่ตรงนี้เลย ไปขึ้นรถไฟแถวนี้เหรอเนี่ยนี่คนด้วย งองแงงงองแงง โอเคนะคะ
มันไม่มีวันเวไปได้อยู่
เดี๋ยวเราจะไป ทางออกด้วยกันก่อน
กลับบ้านละ ถึงละ
ทางด่วนเราก็คงไม่ได้ขึ้น
โอ้ขึ้นเนี่ย
เพราะเลยมาแล้ว
ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นยังไงเราต้องขึ้น
อยู่ในพื้นดินบ้างก็ได้หรอกมั้ง
เออ เข้าปั๊มเข้าแปม ถ้าขึ้นทางด่วนไม่มีปั๊มนะบ่อยก่อน
ดูรถดึงด้วย
เออ ขึ้นทางด่วนไม่มีปั๊มนะยาวนะ
ตามเข้าไปโลด เออใช่กินน้ำไปตั้งขวดนึงเต็มๆเลย
อย่าพูดทำเล่นเป็น ขึ้นทางด่วนไม่มีปั๊มเลยล่ะ
ฉี่ในกระป๋องเลยฉันนะ
จะขี่ยังไง เอาป่องยัดเข้าไปเลย
เอาถุง
นึกว่าป่องก็เพื่อเอาขวดยัดเข้าไป
มันต้องมีเทคนิคแหละ
นึกว่าขวดยัดเข้าไปไง
โอเคค่ะบ๊ายบาย กับโคราชกันค่ะ กับอำเภอเมืองโคราชนะคะอันนี้ปากช่องโคราช บ๊ายบายค่ะ